ให้เด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ เก้าสิบ ค่ะ เอาใหม่ เมื่อเด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ เก้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านที่คำสั่งกันก่อนค่ะเด็กๆ พร้อมนะคะ เด็กๆลากเส้นต่อจุดเรียงลำดับตัวอักษร A ถึง O จากนั้นระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงาม ให้เริ่มเรียงลำดับจากตัวอักษร A ก่อนนะคะ A เริ่มจากตรงนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนสักหนึ่งรอบนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O สิ้นสุดที่ตัว O นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลากเส้นกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากตัว A ค่ะ พร้อมหรือยังคะ A ไปหา B ท่องไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ C D ต่อไปตัวอะไรคะ E F G H I J K L M N O เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ครบการลากอักษร A ถึง O เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆตกแต่งระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ และโน้ตบุ๊กของครูพลอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามไหมคะ เด็กๆระบายสีให้สวยกว่าคุณครูพลอยเลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูพลอยต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ